โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่ในเกม New Super Mario Brother Wii นั่นเองนะครับ โอเค อยู่กับผม PonKunG นั่นเองครับ โอเคนะครับวันนี้จะมาเล่นกันเลยนะครับผม คือเป็นถือว่าเป็น Project ใหม่เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่า พอดีผมไม่ได้ทำ Project แบบนั้นมากี่เดือนน่าจะ 7-8 เดือนแล้วนะครับวันนี้ก็เป็น Project ใหม่นะครับ โอเค เราจะมา cast กันนะครับผม โอเคเซิร์ฟแรกนี่ <laughs> เอาไว้เล่นแบบว่าดูนะครับ เพราะว่า ลองดูเฉยๆนะครับ โอเค เราเล่นเซิร์ฟใหม่กันเลยดีกว่าครับผม แล้วก็โหมดนี่ <laughs> ขอเล่นเป็น1คนแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันไม่มีเพื่อนมาเล่นนะครับ โอเค เริ่มกันเลย cutscene นี่ก็อาจจะ lag ๆหน่อยนะครับ โอเค ก็ดูไปแล้วกันนะครับ ก็จะมี frame rate ขึ้นด้านบนซ้ายมือนะครับ จะดูด้วยว่า frame rate เท่าไหร่ จะได้รู้ความลื่น ก็ตามสูตรมาริโออ่ะ มันไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ก็คือโดนมังกรจับตัวไป โดนคูป้าคิงจับตัวไป แล้วมาริโอก็ต้องไปนะครับ เนื้อเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ทุกภาคครับ มันก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับผม แล้วก็ภาคนี้เนี่ยพิเศษอยู่อย่างนึงคือมี ทั้ง อะไรนะ ดอกไม้ไฟหิมะ เห็ดจิ๋ว ชุดเพนกวิน แล้วก็เห็ดบินนะครับ โอ้โห มีเยอะแยะเลยภาคนี้นะครับผม แล้วก็ <laughs> มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นเกมน่ารักน่ารักเอาไปเล่นกับครอบครัวอีกเกมหนึ่งนะครับผม โอเค ด่านแรก World ที่1นะครับ จะส่งตัวอะไรมา เชี่ย แม่งด่าเชี่ยนะครับ เดี๋ยวแม่งโดนกูแน่ แม่งเชี่ย มึงเชี่ยใช่ไหม โอเค เริ่มด่านแรกกันเลยนะครับ แล้วก็ผมจะไม่เน้น walk to walk อะไรนะครับ อาจจะเน้นก็ได้ครับ แบบเก็บเหรียญอะไรประมาณนี้ครับ เก็บ star coin นั่นเองครับ โอเค มันก็อาจจะมีแหลกๆบ้างหน่อยนะครับ ขออภัยด้วย โอเค แล้วก็เราจะเน้นเก็บเหรียญด้วยนะครับผม เก็บเหรียญ star coin ก็พูดไปแล้วนี่ จะพูดมาซ้ำหลายรอบนะครับผม เพื่อ แบบว่า อย่างน้อยนิดนึงอ่ะ นิดนึงนะครับผม เพราะว่า คือคนไทยเนี่ยผมไม่ค่อยเห็น cast มาริโอกันเลยนะ เพราะว่าเนื่องจากมันโดนลิขสิทธิ์นะครับผมนะ คนไทยเขาเลยไม่ค่อย cast กัน นะครับ แต่ว่าผมไม่กลัวเรื่องลิขสิทธิ์อยู่แล้วครับ แต่ว่ามันจะโดนแบนด้วยดิ แต่ช่างมันครับ เดี๋ยวอัพลงไปก่อนนะครับ ถ้าโดนแบนหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค ยองบินบินบิน ผมจะแบ่งเป็น world ละ ครึ่งนะครับ หมายถึงแบบพอถึง ผมจะแบ่ง world ละครึ่ง part นะครับ ก็คือแบบ world หนึ่งก็2 part อะไรประมาณนี้นะครับผม เพื่อแบบว่าคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ โอเค เก็บเห็ดเก็บเห็ดอ๋อ แล้วก็ลงท่อไปนะครับผม โอเค ผมจะพยายามเก็บ star coin ให้ครบทุกอันนะครับ จะพยายามนะ เพราะว่า บางอันผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค หม่งเห็ดแม่งเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ผมเห็นเขาบอกกันว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆ มันจะมีทางลับอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นของนะครับ อ้าว เอาจริงด้วย น่าจะใช่นะครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นอัพอะไรหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผม โอเค อย่างน้อยเราก็ได้เพิ่มมาอีก1ตัว 3 ตัวนะครับผม โอเค แล้วตรงนี้บินจอลูกธงตามสไตล์มาริโอ โอเค จบกันไป world แรก โอเค cross clear นะครับ ไปด่านที่2กัน โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ด่านที่2 โจหนูสไลด์สูงสไลด์หนู <laughs> เอาลงท่อกันเลย น่าจะเป็นด่านใต้ดินนะครับผม ใช่จริงๆด้วย ไม่ค่อยชอบเลย ไอ้ ดอกไม้ไฟหิมะ งั้นผมขอเรียกดอกไม้น้ำแข็งแล้วกันนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ขอใช้เห็ดบินดีกว่านะครับผม ตุ่ม เกิดเป็นโกโก้คัน หุยจัว โอเค ตรงนี้ก็น่าจะไอ้นี่ โอเค งั้นเราไปท่อนี้แล้วกันนะครับ โอเค โจ้เอาอะไรเนี่ย อ๋อ ปุ่มพี ปุ่มพีเสดิร์ด อีกเดียว อุ้ย ขโมยมี star coin ครับ โอ้โห เก็บเลยครับ ก็เก็บเหรียญด้วยนะครับ เพื่อตัวเราจะได้เยอะๆนะครับผม เขาบอกว่าถ้าตัวเราถึง 99 ตัวเนี่ย มาริโอจะไม่ใส่หมวกนะครับ ก็คือมาริโอจะถอดหมวกนะครับ ถ้าตัวเราถึง 99 ตัว โอเค มงเห็ด มงกอง มงเห็ดอะไรล่ะ โอเค วิอะไรเนี่ย วิดาว ดาวเจ็ดสีมีเจ็ดแสง อุ้ย ดาวเจ็ดสี ดาวเจ็ดสี เอ้ย ชนแม่ง ชนแม่ง เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เลย star coin แล้วเราจะลงไปไงเนี่ย อ๋อ นี่ไง มีตรงนี้มีท่อ เฮ้ยลง มาริโอตูดมันแข็งแรงมาก ต้องฝึกง่ามตูดมาเยอะๆนะครับผม ก็อันนี้เป็นกล่อง power อุ้ม โอเค เก็บชึบ คนไทยผมไม่ค่อยเห็น cast มาริโอนะครับ ผมก็จะ มา cast กันหน่อยนะครับผม โอเค ไปวิแน่แน่จะมาแอมไม่แอมผมหรอกครับ โอเค เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วเอ้ยยังทันยังทันยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเค ไอ้โจ้เฮ้ยชึบเอ้ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวบังคับยากเอ้ยจริงๆเราไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นี่เรามีเห็ดบินใช้เห็ดบินเป็นประโยชน์ โอเคจบอีกด่านหนึ่งนะครับ โอเค ไปด่านที่3กันเลยเมื่อกี้จะพูดเวิลด์ที่3โอเคเราเข้าบ้านเห็ดกันก่อน บ้านเห็ดนี่ก็น่าจะแถมของหรือเปล่า Power Up Panel อ๋อคือถ้าได้2อันเนี่ยเราจะชนะแต่ว่าถ้าเราได้เนี่ยคือก็เราก็คือเราจะแพ้นะครับผม ตามทฤษฎีของผมเนี่ยตั้งแต่ที่ผมเคยเล่นมาผมว่าอันริมอ่ะมันไม่ค่อยโดนเนี่ยอันพวกริมอ่ะริมสุดอันที่2มันจะไม่ค่อยโดน แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ มันเป็นทฤษฎีนะครับที่ผมใช้มาแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ <laughs> ที่เขาบอกว่ามันจะไม่ค่อยโดนกันแล้วก็ไอ้ตรงนี้ไม่น่าไว้ใจตรงนี้แล้วกัน <laughs> มันไม่ค่อยน่าไว้ใจตรงหลังจากตรงนี้เราต้องใช้ดวงแล้วครับ เอ้ยตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้มันมีเยอะไม่น่าไว้ใจ น่าจะตรงนี้มั้งตรงนี้น่าจะใช่เอ้ยไม่ใช่ว่ะ แล้วก็ข้างบน ตรงนี้ก็น่ากลัวอยู่นะครับ เอาตรงนี้แล้วกันเอ้ยไม่น่าเอาตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อยโดนไปหนึ่ง <laughs> ไอ้ข้างบนน่ะ เรียบร้อยครับแล้วได้ไปอีกหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงแน่ๆเลยใช่น่าจะเป็นคูป้าคิงนะครับ มันต้องใช้ sixth sense ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เอ้ยไม่เสียวเอาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็จะมีอยู่สองเอ้ยมันคงไม่น่าเอาไอ้เนี่ยติดกันน่าจะเป็นตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยคือต้องเสี่ยงดวงแหละ น่าจะตรงเนี้ย เรียบร้อยโดนไปโอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับเราก็คุ้มอยู่ครับได้มาเยอะเลยน่าจะคุ้มอยู่ครับโอเค ก็คือกดปุ่มนี้ครับ กดเลขหนึ่ง กดปุ่ม B เนี่ยคือเราก็จะได้ของแล้วก็เอาเก็บของเอาของมาใช้ได้นะครับของที่เรามีอยู่ในกระเป๋า โอเคเริ่มด่านที่3กันเลยนะครับ มงเอื้อ โอเคมง เอ้ยเอ้ยอีลิงอีลิง เอ้ยเอาไม่โดนแม่งช่างแม่งละ นะครับโอเคอึดเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย Yoshi เอ้ย Yoshi ชื่อไอตัวเนี้ยครับชื่อเก่ารายการของเรานะครับ โอเคเป็น อันนี้เนี่ยผมใช้ไอชื่อตัวนี้มาเป็นชื่อของ ชื่อรายการเก่าของผมนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นPonKungแล้วนะครับตอนแรก Yoshi คุงโอเค นี่ โอ้โหกินเต่าด้วย Yoshi เรากินทุกอย่างนะครับ แปะเหยียบมัน Yoshi เรากินสี่ลูกแล้วนะครับ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย Yoshi Yoshi เอ้าไอสัตว์ลาก่อน Yoshi ไอเหี้ย Yoshi ไปแล้ว เอาแล้วจะเอา Yoshi จากไหนเนี่ยเอาช่างมันเถอะ Yoshi ไปแล้วก็ปล่อย Yoshi เขาไปนะครับ โอเคตรงนี้ท่อมุดได้หรือเปล่า เฮ้ยตรงนี้มันทำแม่งเอ้าเอ้ยมีทางลับด้วย เอ้ย มีทางลับด้วยมันเป็นทางหลอกนี่หว่า เอ้ยอยู่ดีก็เจอทาง ดีแล้วครับเราโชคดีเอ้ยเราจะถึง100เราจะได้1ตัวครับเราจะถึง100เหรียญแล้วเก็บเหรียญอีกเหรียญเดียว ปุ้มตอนนี้เราก็มีอยู่20ตัวนะครับ โอเคเอ้ยอันนี้ Yoshi หรือเปล่า Yoshi อ้าวอันนี้เป็น Yoshi yellow Yoshi นั่นเองครับ กินอุ้ยเหี้ย Yoshi ไอ้ Yoshi ไปไอ้เหี้ย Yoshi Yoshi ลาก่อนเกือบลาก่อน Yoshi แล้วโอเคตรงนี้ไอ้พงนี้นั่นเนี่ยว่าแล้ว เราต้องใช้ sixth sense นะครับในการเล่นโอเค โอ้ยตรงนี้ star coin เอ้ยเดี๋ยวจ้ว แดกแม่งเอาแดกไม่ได้เดี๋ยวเราจะกินแม่ง แดกแม่งนี่แดกแม่งเลย เฮ้ยไอ Yoshi เขาบอกว่า Yoshi กินทุกอย่างนี่ไงกินค้อนก็ได้เดี๋ยวไหนมึงปาค้อนมานี่ไงสันค้อนของพระเอกกับค้อนของตัวประกอบอันไหนมันจะแรงกว่ากันยังไงค้อนของพระเอกก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วกินค้อนรับค้อนไปนี่ <laughs> คุณผู้ชมจำไว้นะครับค้อนของพระเอก skill พระเอกต้องมาก่อนนะครับ <laughs> ค้อนของพระเอกแรงกว่า <laughs> ลาก่อน Yoshi นี่ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว โอเค cross clear นะครับโอเคเราก็จะไปถึง ปราสาทผมขอเรียกว่าปราสาทเล็กแล้วกันนะครับ นี่เรา ไอ้ป้อมปืนเนี่ยเราต้องผ่านทางลับนะครับของด่านต่างๆแล้วก็ มันเอาไว้ข้ามด่านนะครับไอ้ป้อมที่มันอยู่ด้านขวาล่างครับโอเค แต่ว่าผมไม่ค่อยรู้ทางอะไรหรอกครับทางลับทางอะไรเงี้ยก็เราก็จะเล่นไปตามเนื้อเรื่องแล้วกันครับ แต่เรียบร้อยไอเห็ดโดนมาแล้วครับ โดนไอเห็ดเน่านะครับผมเรียกมันเห็ดเน่าแล้วกันเพราะมันเห็ดมัน รูปร่างมันคล้ายๆเห็ดอะมันเป็นสีน้ำตาลนะครับผมโอเค อันนี้ก็ ตอนนี้เราได้ดาวมา1อันแล้วไปลุยปราสาทแรกของ เกมกันเลยครับ It's good time เรียบร้อยครับมันลงไปแล้ว บิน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  แล้วก็ Star Coin นี่เราน่าจะเก็บครบทุกด่านแล้วนะครับ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวติดนี่เห็ดบินไม่อยากเสียเห็ดบิน หมุนคอนี่หมุนคอ โดนไปเบย เอ้ย Star Coin Star Coin เกือบแล้ว เรียบร้อยได้ Star Coin ไป1เหรียญ ไอ้ตรงนั้นน่าจะ มีของ อ้าวขึ้นไปไม่ได้แล้วเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว อันนี้นี่ไงกูว่าแล้วสีก็ว่าสีมันทำแม่งทำแม่งครับอันอื่นเป็นสีขาวอันนี้มันสีเขียวก็ว่ามันแปลกๆโอเคแต่โอเคเราเก็บ Star Coin ไม่ได้2เหรียญแล้วนะครับโอเค อันนี้อึดอุ้ยโอ้โหได้เห็ดบินมึงเอามาทำไมกูมีอยู่แล้ว ไม่น่าเลย เอ้ยไอ้ตรงนั้นมันทำแม่งทำแม่ง ไหนลองขึ้นไปดิ อันนี้ไง Star Coin เฮ้ยเดี๋ยวอีมาริโอ S S S บิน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 เอ้า ไม่ได้การ เราต้องตั้งสตินะ พอดีว่าผมเป็นคนใจร้อนนิดนึงนะครับโอเคเฮ้ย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 เอามึนแล้วครับ โอเคเก็บได้1เหรียญแล้วเก็บครบ แล้วนะครับ3ด่านเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเต่ามึงกระโดดมาไม่อะไรเลย ไม่ถูกเลย เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยบิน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  เอาตัวเอาตัว โอเคได้ไปแล้วครับ ได้ไป1ป๊อกนะครับโอเค เฮ้ยถึงปราสาทแล้วได้สู้กับบอสแล้ว โอเคสู้กับบอสเข้าไปสู้กับบอสกันเลย บอกว่าเราเล่นสดนะครับเราไม่มีการมา save มาเล่นก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้แบบเราจะได้ เล่นพร้อมกันไปเลยนะครับจะได้ตื่นเต้นพร้อมกันนี่มึงบอสเหรอมึงบอสเหรอยี่บอสมาบอสมาคือ โคตรเกรียนอะ อะไรอะไรครับเหยียบแม่งเลยโอ้เราบินสูงว้ายลาก่อยเฮ้ย เฮ้ยไม่กระโดดมา นี่สัตว์จะกระโดดมาแอมผม ไม่ได้แอมผมหรอก มาริโอ number one มาริโอคือที่หนึ่ง เคบอสตายยัง อุ้ยอ้าวยังตื่นขึ้นมาได้อ้าวกระโดดไปไหนละ กระโดดสูงมาก เฮ้ยกระโดดโคตรสูงอ่ะ โอเคก็ไปด่านต่อไปนะครับ โอเค โอเคนะวันนี้ผม <laughs> ขอจบ part เพียงนี้ครับเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับผม